สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง KEQDUO กันอีกนะครับ โดยวันนี้นะครับเราอยู่ในช่วงวิจารณ์หนังกันนะฮะ ก็โดยวันนี้อยู่ในหนังเรื่อง Nope นะฮะ หรือว่าชื่อไทยไม่นะฮะ ก็เป็นหนังลำดับที่สามนะฮะ ของทางผู้กำกับจอร์แดนพิลนะฮะ ก็ส่วนใหญ่คนนี้ก็จะเป็นแบบนักแสดงตลกมานะฮะ ภาคหลังก็เหมือนชื่นชอบทำหนังนะ ก็หันไปทำภาพยนตร์นะ ก่อนหน้านี้ก็ทำเป็นเรื่องตลกมา ก็จะเป็นเรื่องคีอนู ก็ก็อาจจะแบบกระแสไม่ได้ดีมากนะ แต่ว่าพอเขาเปลี่ยนแนวทำหนังมาทำแบบแนว เอ่อฆาตกรรมหรือว่าลึกลับซ่อนเงื่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็เริ่มจะมีชื่อเสียงนะ โดยผลงานแรกเลยที่ทำหนังแบบลึกลับ thriller ก็จะเป็นเรื่อง Get Out นะ เรียกว่า พอมาทำหนังแนวนี้เรียกว่าได้ออสการ์กันเลยนะ แบบสุดยอดไปเลย ไม่คิดว่าทำหนังเรื่องแรกมันจะได้ออสการ์เลยนะ เรื่องจะเป็นเรื่องของเรื่อง Get Out นะฮะ ที่เขาได้ออสการ์นะ ถามก็ผลงานเรียกได้ว่าทำออกมาได้ดีมากนะ ก็ทุกคนก็ควรไปดูนะ แต่วันนี้ก็จะอยู่กับหนังเรื่อง เรื่อง Nope นะ เป็นหนังเรียกว่าอันดับที่สี่นะ แต่ว่าเป็นหนังแบบน่าจะ เอ่อ น่าจะเป็นเรื่องที่สามนะ ที่กำกับแนวแบบ thriller อะไรอย่างงี้นะ หลังจากเรื่อง Us เพิ่งทำไปก็โอเคนะ ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะ ตอนนี้ก็จะเป็นหนังเรื่อง Nope อ่า ตัวหนังก็ยังได้คุณ เอ่อ พระเอก เรียกว่าพระเอกคู่บุญนะฮะ จากเรื่อง Get Out นะฮะ ถ้าจำไม่ผิดจะชื่ออะไรวะ แดเนียล อะไรอย่างเงี้ย อ่า แดเนียล คาลูยา อะไรนะฮะ เนี่ยนะฮะ เป็นพระเอกจากเรื่อง Get Out นะ ก็ยังกลับมาแสดงในหนังเรื่องนี้นะ คิดว่า ก็เลยคิดว่าหนังน่าจะโอเคนะครับ ก็ยังได้พระเอกคนนี้มา แล้วก็มีนักแสดงหญิงเพิ่มมานะฮะ มันถ้าดูจากตัวอย่างเราก็อาจจะยังไม่รู้นะว่าตัวหนังเขาจะเล่าไปทางไหนหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะ ก็แต่ว่าโดยเรื่องย่อนะ ก็จะเป็นแบบว่ามีคู่พี่น้องนะ คู่พี่น้องอาศัยอยู่ในที่ชนบท กันนะฮะ แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งเขาก็ได้ค้นพบว่า เออมันมีก้อนเมฆประหลาดก้อนหนึ่งนะ ที่เป็นก้อนเมฆที่มันไม่ขยับมา แบบอยู่นิ่งๆตลอดเลยนะ ก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ก้อนเมฆธรรมดาแล้วก็เป็นเอเลี่ยนนะ ทำให้สองพี่น้องคนนี้ก็เลยเริ่มคิดว่าอยากจะที่จะ ทำอะไรสักอย่างกับไอ้ก้อนเมฆก้อนนี้นะ ก็โดยเรื่องย่อก็จะประมาณนี้นะ ก็อยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไงต่อหนังจะดำเนินไปทิศทางไหน อะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะฮะ ก็ให้ทุกคนไปลองชมดูได้กับตัวหนังเต็มนะฮะ อ่ะต่อไปก็จะเข้าสู่ช่วงรีวิวความรู้สึกหลังที่ผมได้ดูนะ กับเรื่อง Nope ตัวยังไม่สปอยนะครับ ก็ต้องบอกได้เลยว่าตัวหนังทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะเป็นฟอร์มใหญ่ แล้วก็ อื้อหือ คุณจอร์แดนพิลก็ใส่ออกมาค่อนข้างที่จะจัดเต็มนะฮะ เพราะว่าผลงานเขาก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะ แต่ถามว่า ดีเท่าเรื่องก่อนๆไหมอาจจะยังอาจจะไม่ดีเท่าเรื่อง Get Out หรือว่าเรื่องที่ผ่านมานะแล้วผมมองว่าหนังเรื่องนี้กลับกลายเป็นว่ามันแย่มากๆเลยนะจากที่หนังที่ดูมาของจากผลงานเขาทั้งหมดนะเพราะฉะนั้นความรู้สึกหลังดูของผมแหมแทบจะแบบ เรียกว่าไม่ปลื้มมากเลยกับหนังเรื่องนี้นะแล้วแบบหนังแทบจะหาข้อดีให้ให้กับหนังได้ยากมากเลยนะแต่ข้อดีมันก็มีแหละข้อดีของหนังเรื่องนี้ก็ต้องยอมรับว่าหนังมันทำออกมาภาพได้สวยมากแล้วก็ production ค่อนข้างดีแล้วก็ location สวยนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่า location เนี้ยอันนี้เขาไปถ่ายที่จริงหรือใช้ภาพ ซี จี นะแต่ต้องยอมรับว่า location อะไรต่างๆ production เขาดีฮะต้องทำมาได้สวยนะฮะส่วนตัวเนื้อเรื่องเรียกว่าแบบดำเนินค่อนข้างช้าช้าแบบช้ามากๆเลยนะฮะแล้วก็ตัวหนังมันสองชั่วโมงกว่าถ้าเอาดีๆมันตัดสักชั่วโมงครึ่งผมว่ามันจะกระชับแล้วก็รวดเร็วมากกว่านะ ผมว่าเพราะฉะนั้นมันมันก็เลยแบบหนังมันเอื่อยๆแล้วก็ทำให้แบบง่วงนอนนะหลายๆช่วง พอเอาจริงก็ไม่อยากแนะนำให้หลายๆคนดูนะผมรู้สึกว่าหนังมันออกไปแนวหนังรางวัลแล้วมันก็ดูยากหนังต้องใช้ความตีความเยอะมากให้จิ๊กซอว์หลายๆอย่างมาแล้วก็ต้องมาต่อกันอีกหลายๆอย่างต้องมาตีความหลายๆอย่าง ซึ่งหนังมันแบบมันสื่อออกมาได้ไม่ค่อยดีทำให้แบบตีความออกมาได้ไม่ค่อยเข้าใจแล้วก็แบบไม่รู้ว่าเขาต้องการจะสื่ออะไรบ้างมันมีหลายๆเหตุการณ์เหตุการณ์มันก็แบบเอามาเชื่อมโยงกันไม่ค่อยได้ดีด้วยแล้วก็แบบ เลยทำให้ตีความหนังไม่ค่อยได้นะ เพราะฉะนั้นหนังเรื่องนี้ก็เลยไม่แนะนำให้หลายๆคนดูนะมันค่อนข้างที่จะน่าเบื่อถามว่ามันมีโครงเส้นเรื่องหลักไหมมันก็มีโครงโครงเส้นเรื่องหลักอยู่ว่าตัวหนังอ่ะไอ้เป้าหมายของตัวละครมันต้องการที่จะทำอะไรก็โอเคเข้าใจแล้วแต่ว่าเราไม่รู้สึกไม่อินกับตัวละครแล้วก็มันไม่น่าติดตามว่าแบบ เออมึงอยากทำอันนี้ให้สำเร็จเราแบบไม่ค่อยอยากไม่ค่อยน่าติดตามนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวนักแสดงนะหลักๆรู้สึกใน ในหนังเรื่องนี้นะจะมีอยู่ประมาณแค่สี่คนนะที่เป็นนักแสดงหลักนะ จะมีอยู่ประมาณแค่สี่คนที่มันนักแสดงหลักจริงๆแต่ว่าค่อนข้างที่จะโฟกัสไปที่ตัวนางเออน้องสาวกับตัวพี่ชายที่เป็นพระเอกนะที่เหลือเรียกว่าตัวประกอบแบบประกอบประกอบประกอบนะฮะแบบ แล้วแบบด้วยความที่มันตัวละครมันก็มีอยู่ไม่เยอะมากแล้วก็แบบแต่ละคนแบบไม่ตัวละครไม่ได้มีเสน่ห์ไม่มีเสน่ห์แบบไม่ดึงดูดอะไรเลยสักอย่างนะแล้วก็การแสดงผมไม่รู้ว่ามันมันตกฟอร์มก่อนนะของพระเอกอะแต่ว่าผมว่ามันก็โอเคแหละการแสดงมันก็ ทำมาได้ดีแต่ว่ามันเหมือนแบบไม่ค่อยมีอะไรอะหนังมันไม่ค่อยมีอะไรบทมันไม่ค่อยมีอะไรนะมันเลยทำให้แบบตัวละตัวแสดงตัวนักแสดงตัวละครอะไรเงี้ยไม่สามารถแบกหนังให้รอดไปได้ถึงฝั่งนะผมดูแล้วแบบน่าเบื่อแบบอยากให้มันจบไวๆมากเลยนะฮะก็เพราะฉะนั้นหนังเรื่องนี้นะฮะผมก็เลยให้เพียงแค่สองเต็มสิบนะแล้วก็ไม่อยากแนะนำให้หลายๆคนได้ <laughs> ไม่ต้องดูก็ได้ฮะคือมันเป็นหนังที่แบบไม่จำเป็นต้องดูอะผมว่าแบบไม่จำเป็นต้องไปนั่งเสียเวลาดูสองชั่วโมงดูเลยอะผมว่ามันไม่คุ้ม ต่อไปก็จะเข้าสู่ช่วงรีวิวแบบ spoil หน่อยนะฮะแบบผมขอ มาด่ากันหน่อยครับว่าทำไมผมทำไมถึงผมให้แค่สองเต็มสิบนะทั้งที่หนังมันแบบหลายๆช่องเขาก็วิจารณ์ออกมาได้ค่อนข้างดีแล้วแบบหนังก็ออก ได้คะแนนหลายๆช่องก็แบบรีวิวทางที่ดีกันนะก็ในส่วนของผมนะฮะทำไมผมถึงให้สองเต็มสิบนะคืออย่างที่บอกไปนะฮะหนังเรื่อง NOPE อ่ะมันไม่ได้มีอะไรแล้วแบบพล็อตเรื่องหนังมันไม่ค่อยน่าสนใจนะมันเปิดเรื่องมาได้ค่อนข้างเนิร์ฟมากค่อนข้างแบบช้ามากเลยแบบกว่าจะทำอะไรนะก็เปิดเรื่องมาที่แบบว่าพ่อก็ ประสบอุบัติเหตุไอ้มีของบางฟ้าตกลงมาใส่หัวแล้วก็ตายอ้าวแล้วก็ไม่ได้แบบแล้วตัวอะไรไอ้การที่ของตกลงมานี่ก็ไม่ได้มี สื่อสารอะไรไปถึง message อะไรไปถึงข้างหลังหรือไม่ส่งผลกระทบไปถึงตัวเนื้อเรื่องอะไรเลยนะตกลงมาแล้วไงต่อก็ไม่ได้มีอะไรนะ แล้วหลังจากนั้นก็ไอตัวพี่ชายน้องสาวเนี่ยมันก็เริ่มแบบเฮ้ยแม่งต้องมีเอเลี่ยนอะไรทักอย่างเรื่องเหมือนมโนไปเองอะมมโนไปเองก็ไปซื้อกล้องมาติดตั้งพอไปซื้อกล้องมาติดตั้งก็โอ้ไปเจอไอ้ช่างกล้องช่างกล้องนี่แม่งก็แบบตัวละครที่งี่เง่าน่ารำคาญมากเลยแบบไม่มีอะไรเลยอะตัวละครมันแบบ มาขี้เสือกมากอะไรอย่างเงี้ยไปไปมาๆก็ติดกล้องเรียบร้อยแล้วนะติดกล้องเรียบร้อยก็ค้นพบว่ามันมีก้อนเมฆก้อนหนึ่งที่แม่งไม่ขยับเลยมันอยู่นิ่งๆเลยพอมันอยู่นิ่งๆปุ๊บมันก็เลยแบบเอ้ยแม่งต้องเป็นเอเลี่ยนแน่ๆเลยไปไปมาๆมันก็เลยพยายามที่จะต้องการถ่ายรูปอ่าเอเลี่ยนจริงๆให้มันเอเลี่ยนนะว่าว่ามันเป็นยังไงตัวเอเลี่ยนจริงมันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้มันต้องการที่จะถ่ายรูปมีหลักฐานประมาณนี้ซึ่งไอการที่มันจะถ่ายรูปได้มันก็ ก็ต้องแบบมีการล่อยงล่อเหยื่ออะไรอย่างนี้แต่ก่อนเหตุการณ์ที่จะล่อเหยื่ออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีการตัดไปที่เหตุการณ์ทางเอ่อทางไอ ไอไอเจ้าของฟาร์มฮะเจ้าของฟาร์มม้าเจ้าของละครสัตว์อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะซึ่งไอตัวละครเจ้าของละครสัตว์เนี่ยมันก็มีการย้อนอดีตไปอีกหนังก็ย้อนอดีตไปเห็นว่าเออตัวไอตัวเด็กไอตัวคนเนี้ยแม่งเคยรอดจากเหตุการณ์ที่ลิงอาละวาดในอดีตนะ แล้วก็ทำให้แบบหลายๆคนเสียชีวิตแล้วก็เสียโฉมไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็แต่ว่าไอตัวเจ้าของเนี้ยมันก็เหมือนไม่โดนทำร้ายอะไรเลยจากลิงนะเหมือนจะแบบชนหมัดด้วยนะกับลิงแต่ว่าเหมือนใครๆเหมือนแต่ว่าฉากนี้ก็สุดท้ายลิงก็โดนฆ่าไปแล้วก็ไม่มีอะไรนะแล้วก็ตัดเข้ามาเส้นเรื่องหลักแล้วก็ไปให้เห็นว่าไอตัวไอตัวเจ้าของอันเนี้ยเจ้าของสวนสัตว์ก็ไปปล่อยม้าเพื่อที่จะไปล่อ ยู เอฟ โอ มาผมก็งงว่ามันมันไปรู้ได้ไงมันจะว่ามันจะลงมากินผมก็งงเหมือนกันนะเขาจะรู้ได้ไงมันลงมากินแต่ว่าฉากต่อไปก็คือไอ้ ยู เอฟ โอ มันก็มันก็ลงมากินไอ้ เรียกว่าทั้งไอ้ตัวเจ้าของสวนสัตว์แล้วก็ทั้งทั้งอะไรอ่ะผู้ชมหมดเกลี้ยงเลยโดนกินกันไปหมดเลยแต่ม้าแม่งดันโชคดีรอดมาอยู่ตัวเดียวนะก็ประมาณนั้นนะหลังจากนั้นก็มันก็เริ่มเริ่มที่จะเข้าสู่จับจริงๆนะช่วงจับแบบไม่เชิงจับอะเชิงแบบอยากจะถ่ายรูปให้ได้ก็เริ่มแบบมีการวางแผนถ่ายรูปแล้ว ก็ไปไปมาๆก็เหมือนจะพระเอกก็ค่อยๆเสียไปทีละคนนะก็เสียตากล้องไอตัวละครที่แม่งไม่สำคัญแล้วก็มีไอเสียไอคนที่ติดตั้งกล้องคนที่แม่งมาติดตั้งกล้องให้พระเอกนะ ก็เพราะสิตายไปเหมือนจะตายแต่ไม่ตายมั้งถ้าจำไม่ผิดนะแบบตัวหนังมันไม่ค่อยน่าจดจำอ่ะดูดูไปอย่างนั้นแหละแล้วก็มีอีเคียตัวตากล้องนี้แม่งก็ กล้องเหมือนถ่ายไม่ติดก็เลยออกไปถ่ายแม่งตรงๆเลยแล้วก็โดนแดกไป แล้วก็ส่วนตัวน้องสาวกับตัวพี่ชายก็ รอคอยล่อไปให้ถ่ายไปถ่ายมาเอ้ยไอช่วงช่วงสุดท้ายที่มันแบบจะถ่ายไอตัวน้องสาวแม่งแบบไม่มีบทบาทเลยเลยไม่จำเป็นที่จะต้องมาใส่ในหนังเลยคอยแหกปากอยู่อย่างเดียวว่าแบบเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างไม่ได้ช่วยเหลือพวกพระเอกอะไรเลยแบบ ไม่จำเป็นเลยคนอื่นแม่งแบบทำหน้าที่กันไอ้เหี้ยนี่แหกปากเสือกตั้งชาวบ้านว่าแบบมึงเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างนะ ก็หลังจากนั้นก็เหมือนพระเอกก็ล่อไปเรื่อยๆล่อไปเรื่อยก็มีมอไซค์เข้ามามอไซค์เข้ามาก็ตายโง่ๆไม่มีเหี้ยอะไรเลยออกมาตายแท้ๆออกมาแบบเป็นฉากโชว์ของแท้ๆก็ตายไปแล้วพระเอกก็ไปล่อล่อแบบเหมือนจะตายนะแล้วก็แบบไอตัวน้องสาวก็ถ่ายรูปได้เรียบร้อยพอหลังจากถ่ายรูปได้ปุ๊บไอตัวพระเอกแม่งโผล่มาอ่ะก็เหมือนไม่ก็สรุปก็คือพระเอกไม่ตายส่วนไอไอไอตัวยานอวกาศนั่นแม่งก็ไปโดนอะไรอ่ะไปโดนบอลลูนที่น้องสาวแม่งปล่อยมาเป็นเรือย่อแดกเข้าไปเนี่ยนะครับความตะกะนะแดงมากเข้าไปแดกเข้าไปบอลลูนแม่งระเบิดไอ้จานแม่งก็ระเบิดด้วยตาย โอ้แบบไม่สนุกอ่ะผมรู้สึกว่ามันไม่มีอะไร คือมันมันอ่านหนังมันอาจจะมีอะไรแต่เพียงว่ามันนำเสนอมาได้แบบมันนำเสนอยืดยาดอะลีลาแล้วแบบตัวละครก็งี่เง่าเพราะฉะนั้นหนังแบบทำให้แบบไม่น่าติดตามแล้วแล้วด้วยความที่มันนำเสนอช้าเหตุการณ์แม่งแบบใส่หลายๆฉากที่แม่งไม่จำเป็นมาจะใส่มาทำไมอะไรอย่างเงี้ยมันเสียเวลามันแบบไม่จะใส่มาทำไมหนังมันก็เลยยิ่งทำให้ไม่น่าติดตามไปแล้วก็หนังมันร่วมเวลาสองชั่วโมงเนี่ยตัดดีๆผมว่าชั่วโมงครึ่งมันยังสนุกมากกว่านี้อีกนะเพราะฉะนั้นนะฮะหนังเรื่องนี้ผมเลยมองว่าอืม มันไม่ได้สำคัญหรือว่ามันได้ดีหรือว่าอะไรตามที่ หลายๆ คนหลายๆช่องได้แบบให้คะแนนสูงๆไว้นะผมรู้สึกว่าผมดูแล้วผมไม่ซื้อนะผมไม่อินไปกับตัวหนังนะ ก็น่าเสียดายนะที่ว่าคุณจอร์แดนพิลทำออกมาแล้วมันอาจจะเป็นเพราะคุณจอร์แดนพิลมันทำด้วยแหละผมเลยคาดหนังคาดหวังกับหนังไว้เยอะอาจจะคาดหวังเยอะไปหน่อยนะฮะเพราะว่าผลงานที่ผ่านมาทำออกมาได้ค่อนข้างดีอย่าง Get Out คือดีมากๆ Us ก็ดูได้ก็สนุกอยู่แต่พอมาเรื่องนี้เรียกว่าไม่ซื้อนะ ก็ผมคิดว่าเขาอาจจะอยากจะทำเป็นการเป็นหนังรางวัลหนังตีรางหนังตีรางวัลอะไรอย่างเงี้ยตีตลาดหนังรางวัลหนังดีๆไปเลยอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งเลยทำให้แบบว่ามันดูยากไปแล้วก็เข้าไม่ถึงนะ แล้วก็พูดถึงเรื่องการตีความมาสักนิดนะฮะ เออหนังค่อนข้างที่จะให้จิ๊กซอว์มาหลายๆช่วงนะก็แบบเป็นให้เป็นเป็นช่วงช่วงช่วงเลยมีการตัดเป็นช่วงช่วงช่วงเลยแล้วก็ให้จิ๊กซอว์หนังมาเรื่อยๆแล้วก็มาประกอบตอนสุดท้ายซึ่งไอ้จิ๊กซอว์ที่ให้มาแต่ละอย่างเนี่ยผมรู้สึกว่าผมเอามาต่อประกอบแล้วผมไม่ค่อยเข้าใจนะแล้วก็มาตีความไม่ได้นะอย่างไอ้เช่นฉากลิงที่ไอ้ตัวละครตัว หัวหน้าละครสัตว์มันเอามาเหตุการณ์เนี้ยกับไอเหตุการณ์ที่พระเอกแม่งจับเอเลี่ยนอ่ะคือผมรู้สึกว่าผมเอามาเชื่อมกันไม่ค่อยได้นะแต่ว่าเท่าที่ไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมมาเขาก็มีการพูดถึงว่าไอเหตุการณ์พวกเนี้ยเป็นการแสดงถึงว่าเออมีการใช้แรงงานสัตว์อะไรพวกเนี้ยซึ่งผมก็งงว่าเขาตีความกันไปได้ยังไงขนาดนั้นนะ ส่วนไอเหตุการณ์แต่ของตัวละครแต่ละตัวผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ค่อยเข้าใจด้วยแหละว่ามันทำไมถึงทำอะไรแบบนี้นะก็ไปอ่านมาเพิ่มเติมอย่างเงี้ยอย่างไอตัวเจ้าของสวนสัตว์อะไรเนี่ยมันก็ที่มันเอาม้าไปล่อเนี่ยก็เพราะแบบว่าเอ้ยตอนเหตุการณ์ที่มันเคยเจอกับลิงอย่างเงี้ยตอนนั้นมันคิดแบบว่าเฮ้ยแม่งแน่ว่ะแม่งโชคดีว่ะแม่งแบบเก่งอะไรอย่างเงี้ยสามารถปราบสัตว์ร้ายได้มันเลยต้องคิดว่ามันสามารถปราบไอ้เหี้ยเอเลี่ยนนี้ได้นะมันก็เลยกล้าที่จะเอาม้าไปเป็นเหยื่อล่อนะแต่สุดท้ายก็โดนแดกไปนะฮะไอ้ที่เขาตีความออกมากันก็ประมาณนี้นะฮะ อย่างอื่นผมไม่เห็นมีอย่างประเด็นอะไรสำคัญแล้วนะฮะก็เพราะฉะนั้นหนังเรื่องนี้นะฮะผมเลยให้เป็นแค่สองเต็มสิบนะฮะก็สำหรับสองเต็มสิบให้ยกให้ก็คือเรื่อง production แล้วก็เรียกว่า เอ่อเรียกว่าอะไรนะ production location โอ้โหภาพการถ่ายภาพมาถ่ายออกมาได้ดีองค์ประกอบฉากภาพนี่คือดีมากจัดองค์ประกอบได้ดีมากภาพถ่ายแบบอื้อหือออกมาเรียกว่าได้แบบสวยงามนะฮะ ก็เรียกว่าให้เพียงแค่นี้นะฮะไอ้เรื่อง story เรื่อง story เส้นไทม์ไลน์หนังการอะไรหนังเนี่ยนะตัวละครหนังบทหนังตัวละครนักแสดงผมไม่ให้เลยนะฮะเพราะว่ามัน ทำออกมาได้แบบเฉยๆแล้วมันไม่ได้แบบน่า ติดตามและน่าดึงดูดหรือเป็นที่จดจำนะเพราะฉะนั้นหนังเรื่อง NOPE ไม่นะไม่ต้องดูไม่ต้องไปดูมันไม่แนะนำให้ดูนะฮะก็ได้เป็นแค่สองเต็มสิบไปนะฮะสำหรับผมก็ยังไงนี้ก็เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวนะฮะใครที่ดูแล้วรู้สึกยังไงแล้วก็ชอบไม่ชอบไงก็มาบอกกันได้นะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ฮะอันนี้ก็เป็นเพียงแค่ทัศนคติของผมแล้วก็เป็นแค่รสนิยมความชอบของผมสำหรับหนังเรื่องนี้นะอาจจะชอบไม่เหมือนกันยังไงก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะฮะว่าทำไมถึงชอบอะไรกันถึงไม่ไม่ถึงไม่ชอบกันนะฮะก็มาแลกเปลี่ยนกันได้นะฮะครับก็ยังไงก็ขอขอบคุณมากนะครับที่รับชมถึงตอนนี้นะครับก็คลิปหน้าจะเป็นเกี่ยวอะไรก็รอติดตามกันนะครับสวัสดีครับ